คุณ
พี่หอยเร็วถามเลย
ครับ อ่า
คุณเสนาหอยนะครับผู้ชายผู้ช้ำรักครับผม
อะไรยังไง
โอ้โห
มีเพลงเปิดให้เขาไหมฮะแอบเหงาครับ
ใช่ ฮะ
มีไหมมีไหมมีไหม
ผม เพลงนิดนึงแอบเหงาเตรียมมาไหม
เมื่อไรจะมี
เนี่ย
ใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะ
โอ๊ ย
โอ้โห
มีใครใครสักคน
คุณร้องอย่างน่าชื่นมื่นมากเลยครับเนื้อหามันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นนะครับ
ที่รักเรา
มันตรงกับคุณมากเพลงนี้
ใครจะไปคิดว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขาร้องเพลงนี้แล้วเขาจะเอาเพลงนี้มาใช้กับชีวิตจริงได้
ครับพี่ ครับผม
หลังจากนั้น10 ปี
คือตอนนี้เป็นน่าจะสัก17 ปี
ฮะ
17หรอ
17 ปี
เพลงนี้เหรอ
เพลงที่ 17
และเพลงเนี้ยช่วงเนี้ยกลับมาเปิดบ่อยมากตามคลื่นวิทยุ
เปิดให้พี่หอย เปิดให้พี่หอย
ไม่รู้เขาเปิดจังเวลาเรานั่งรถมาอีกแล้วไม่รู้มัน
เปิดตามผับไงตามผับเวลาปิดอย่างเงี้ย
ธัญญาเพลงแอบเหงาเนี่ยมันเป็นเพลงที่เปิดเมื่อไหร่ก็เพราะ
ครับ
มันไม่ได้เป็นเพลงที่จะฟังอยู่แค่ช่วงปีนั้นเปิดวันนี้ก็รู้สึกว่าเปิดเป็นเพลงใหม่เพิ่งแต่ง
แต่
โอ้
แต่
ว่ามันดัน
เลย
มัน
ตรงกับชีวิตพี่หอยไง
ครับผม
เดี๋ยวคุยกับพี่หอยก่อน
ได้ฮะ
จริงๆแล้วเขาพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะมีคนคุยอยู่แล้วอย่างนี้พี่ไม่กลัวแฟนเขาว่าหรืออะไร
คื อตอนนั้นที่เคยมาออกรายการ WOODY หรือว่าอะไรคุยไลน์คุยกันอะไรเนี้ย
ครับ
ยังไม่เห็นหน้าที่ชัดเจนเราก็ยังมีความหวังนิดๆแบบเขาบอกคุยบ้างคุยอะไรอย่างนี้มีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่รู้ถึงขนาดว่าเขาเป็นแฟนกันอะไรอย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้
แล้วสรุปพอ
แล้วพอข่าวออกมาจอดเลยไหมยังไงล่าสุดเนี่ยคุณอุ้มลักขณาเปิดตัวแฟนแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ครับพี่
เราเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าเขาเข้ากันดีเนาะ
ฮะ
เขาเข้ากันดี
น่ารักเท่ดูเป็นผู้ชายอะหล่อ
ทำไมคุณเห็นด้วยเขา
ใช่ใช่
เขาดูดีฮะเขาดูดี
เขาดูดีแล้วไม่แต่ตอนที่ข่าวมาคือยังไงเรา
คืออันแรกครั้งแรกที่เห็นคือเห็นใน อินสตาแกรม
ครับ
ครับ
แล้วก็เข้าไปดูใน Facebook ก็รู้สึก
โหพี่ก็ส่องเลยใช่ไหมส่องเลยใช่ไหม
คือขยายแบบนิ้วนี่แทบแหกเลยนะฮะพยายามเฮ้ย
ซูมเลยซูม
<laughs>
ใครวะใครวะก็เห็นแบบปุ๊บก็อึ้งนิดๆแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอ่ะเขาเลือกแล้วเราก็ต้องให้เกียรติกับความคิดของเขาว่าเลือกแล้วก็ต้องโอเค
พี่หอยเดี๋ยวก่อนขอจังหวะที่พี่แบบเห็นครั้งแรกอะ
ฮะ
ความรู้สึกมันแบบ มันเหมือนโดนทำร้ายหัวใจไหม
เดี๋ยวฮะ มันต้องมีดนตรีขนาดนั้นเลยเหรอฮะเนี่ย
เอาแว่นดำให้เขาใส่หน่อยเดี๋ยวน้ำตาไหลอีก
<laughs> มันต้องเอาแบบเห็นตากันเลย
เอาแบบตอนที่เห็นครั้งแรกความรู้สึกณขณะนั้นอะ
มันก็ลาวอะนะเสียงร่างกายมันเสียงมันดังเปรี้ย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 แล้วอย่างแรกคือเข้าห้องน้ำ เอาจริงๆเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งบนโถ
อือฮึ
แล้วก็สไลด์รูปดูไปเรื่อยๆก็ดูโอ้ดีนะเสียงก็จอมจอม
เสียงอะไรครับเป็นเสียงอะไร
มันเป็น
น้ำตาหยด
มันไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่น้ำตาฮะ
อ๋อเหรอ
สิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องการมันหล่นลงไปปึ้งปึ้งแต่มันควบคู่กับความ ก็ เขาเป็นมีความสุขแล้วนะก็ปล่อยให้เขาไป ก็ดีนะมีใส่แว่นสักก็ได้เราก็มีสักแต่เป็นสักอุลตร้าแมนพูดเอาใจตัวเองให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อย
น้ำตาแล้วมีไหม
ๆมันจอมจอม
มีเขาบอกว่า
มันต้องมีแน่นอนนะ
แต่พี่หอยเขารู้
นิด
น้ำตา
อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาก็มีแฟนแล้ว
นิดนิดนิด คือไม่ได้เห็นเปิดตัวขนาดนี้แต่ว่าเราก็เห็นแล้วปั๊บเขาก็เหมาะสมกัน
ค่ะ
เข
ดี
อื
าไลน์หรือว่า
ม
เจอกันในกองถ่ายก็พูดไหมว่าหนูจะเปิดตัวแฟน
วันที่เปิด ตัววันเปิดตัวเนี่ยพอเปิดปั๊บ เราคุยกันทางไลน์เกือบทุกวัน
เออ
ครับ
แต่วันนั้นหายไปวันหนึ่ง
อืม
เออ
อืม
เราก็นิ่งๆไปว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนนะแล้ววันรุ่งขึ้นเขาไลน์มาบอกว่าขอโทษนะพี่ โกรธไหม
อืม
งอนหรือเปล่า
อืม
อืม
เรายังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกว่าทีละอันเลยไม่โกรธไม่งอน เราเป็นพี่น้องกันตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วก็จะเป็นตลอดไป
อืม
โอ้
อัน
โอ
ครับ
นี้คือออกทีวี
้
อ่ะฮะ
สมมุติถ้าไม่พูดออกทีวี <laughs> ถ้าไม่พูดออกทีวีอ่ะ
ก็พูดอย่างนี้นะครับคุณ
เอาก็พูดอย่างนี้นะครับผม
ก็จะอยากจะพูดอย่างนี้คุณอยากให้ผมพูดอะไรฮะ
เนี่ยคุณน้ำตาจะไหลเลยผมก็จะไหลตามคุณนะคุณก็
ใช่ไหม
คุณไม่ต้องหรอกชีวิตของคุณมีความสุขแม้
หยุดร้อง แล้วคนที่เขาชงให้คุณนะคุณวิลลี่เขาว่าไงตอนนี้เขาเรียกปลาคาร์ฟดีไหมตอนนี้
โอ้โหมันเลี้ยงดีมากบ่อมันใหญ่มากแต่ยังไม่มีปลา
ชงให้เพื่อน
ทำไมเราอยากจะรู้วิลลี่คิดยังไงด้วยไม่
ชงให้เพื่อนเลยชงให้เพื่อนไงเป็นคนชงให้
อะไรนะ
คือจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นคุณวิลลี่เขาชงมาเลย
เพื่อนเลยพี่วิลลี่เนี่ย เออ
เออเออ
อืม
เขาก็บอกเขาเห็นหน้าผมครั้งแรกเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
ครับ
สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมฮะ
คือ
หัวเราะ
หัวเราะโอ้ย โอ้ย
เขาเป็นเพื่อน
กูว่าแล้ว มันพูดคำนี้
เออกูว่าแล้ว
กูว่าแล้ว ว่าเอ้าน้ำชงแล้วแม่บอกเออนะก็โอเคมันคือเขาอยู่ในสภาวะที่ผมอกหักทุกครั้งตั้งแต่ผมมีความรักครั้งแรก
โอ้
อ๋อ
แฟนคนแรกแฟนคนทุกอย่างเขาจะเห็นผมทุกท่วงท่าทุกอากัปกิริยาเขา
เออ
อืม
ก็หัวเราะแล้วเขาเป็นเพื่อนที่น่ารักมากเวลาให้กำลังใจเวลาเพื่อนอกหัก
ครับ
เขาจะใช้ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
อ่า
เขาจะทับถมเหยียดหยามทำให้เราแข็งแรงเร็ว
ซ้ำเติม
เพื่อนอย่างนี้ดี
ลองใช้ดูนะฮะลองใช้วิธีนี้ดูนะฮะ
เพื่อนเพื่อนอย่างเงี้ยดี
เอ้า
ทำให้เราอยู่โลกความเป็นจริง
แข็งแรงใช่แล้ว
จริง
เออ
ความเป็นจริงแล้วเขาก็พูดออกมาหอย เริ่มใหม่
อืม
อะไรอีกกะลี่เอาอีกเหรอ
นี่ตั้งแต่พี่คบกับพี่วิลลี่มาเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ย ผ่านผู้หญิงมากี่คนละที่เขาต้องซ้ำเติม
เป็นสิบ
ทับถมเนี่ย
เป็นสิ
เป็นสิบ
โอ้
แต่เร็วๆนี้เขาชงคนใหม่ให้คุณด้วยนี่นะฮะ
เขาพูดเลยวันนั้นเขาหลังจากหัวเราะบอกเฮ้ย
นี่เขาชงคนใหม่ให้เลย
ว่า
หอยเริ่มใหม่
เออ
อืม
ชีวิตต้องการเราต้องเดินไปข้างหน้า
อืม
อืม
คิดไว้แล้วว่าใคร
ครับคิดแล้วด้วย
ใครอะ <laughs> ใคร
คิดเดี๋ยวพี่คิดแล้ว
เขาไอ้วิลลี่คิด
เขาคิด
วิลลี่คิด
อ๋อเขาคิดให้พี่แล้ว
ครับ
คือ
คือ
สีลิต้าเจนเซ่น
โอ้
อ๋อเพิ่งเลิกกับ
ดูมันคิด
เพิ่งเลิกกับขันไงเพิ่งเลิก
ดูมันคิด
แต่ก็ต้องเป็นฮิปฮอปคุณร้องเพลงฮิปฮอปได้
กับขัน เออ
ผมไม่ใช่ขันกันผมเป็นกะลามะพร้าวอยู่เลย
เออ
คุณจะให้ผมไปยุ่งสีลิต้าเจนเซ่นบอกไอ้ลี่เอาอะไรคิดอ่ะเฮ้ยเราต้องสูงเอาไว้
เออ เออ
มึงไม่คิดถึงพี่ท็อปดารณีนุชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบสูสีกันหน่อย
เออ เออ
เออเออ
สีลิต้าเจนเซ่นดู
อืม
โอ
มันจะทำให้ผมมาให้มันหัวเราะอีก
้
เออ
เออ
จากขันนี่จะกลายเป็นหอยเนาะ
เป็นรอยโอ้โห
อืม
อ่า
อย่าเลยดีกว่า
นี่เดี๋ยวถามเรื่อง
แต่
ได้
ซิกแพคหน่อยดีกว่าพี่บอกว่าถ้าพี่มี2แพ็คเนี่ย
ครับ
ครับ
แจ็คจะต้องจูบก้นพี่
ใช่
แล้วตอนนี้พี่มีหรือยังคะ
ยังไม่มี
โอ
เพเลยเพเลย
ตอน้นี้
ยกะว่าจะได้ดูอ่
พอข่าวออกว่าเพเลยขึ้นมา
ไม่
ะ
3 โล
เพลฮะเพราะหลังจากเชื่อไหมฮะว่าผมก็ดูในเว็บคือมีคนมาให้กำลังใจเราอะเราบอกสู้ต่อนะอย่างนี้อย่างนี้เพราะผมอย่างที่เคยเล่าให้ฟังตอนที่ผมบอกว่าผมจะมีซิกแพคให้ได้ผมไปหลายๆที่
ไม่เพ ครับ
อืม
อย่างเช่นซาวน่าอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้โหเขาจะมาเลยอุ๊ยมียังครับคุณหอย
อ่า
ทุกคนจะแบบโอ้โห
แล้วพอเลิกแล้วเกิดอะไรขึ้น
มีหรือยังครับส่วนใหญ่แบบโอ้โหมีหน้าที่การงาน
เออ
เออ
มีหรือยังมาแต่
เออ
วันหลังจากนั้นแล้วผมไปซาวน่าที่นั่น
เออ
อืม
ภาพเปลี่ยนไม่ใช่
คือ
เขาจะแบบมองผมแล้วไม่เดินเข้ามาใกล้ผม ผมก็นั่งอยู่บนซาวน่าปุ๊บ แล้วก็เริ่มมีคนเริ่มมานั่งคนแรก เขาก็มอง <laughs> ไม่พูดมาเริ่มยิ้มครับ <laughs> แล้วก็ค่อยคนที่สองแล้วก็มีชั้นสองนั่งเป็น10
อ่า
และ
อืม
ตบไหล่ไม่เป็นไรนะ
โอ
เออ
ไม่เป็น้ไรนะ
ปลอบใจ
เหมือนงานแบบว่าเราจะลาไปเสียชีวิตยังไงไม่รู้
เออเออ
คือตอนแรกเราไม่คิดหรอกพอเริ่มตบไปชักคนที่จบหกอ่ะ
ฮะ
น้ำตากูเริ่มมาแล้วนะ
อืม
เออ
แบบจริงๆแบบเฮ้ยขอบคุณมากเราก็เลยคิดใหม่บอกว่าแรงบันดาลใจตอนแรกมีแรงบันดาลใจเป็นน้องเขา
ครับ
เรามีแรงบันดาลใจเป็นคนพวกนี้ดีกว่า
เออ
เราจะทำใหม่
อืม
จริง
เราจะทำให้คนที่มีกำลังให้กำลังใจเราเราจะมีซิกแพคให้ได้
อืม
ตอนนี้มีคนใหม่ยัง
สีลิต้าเจนเซ่นตอนนี้หาลายอยู่
อ๋ออะไรอยู่อะไร
พี่หอยคืออย่างนี้ผมขออนุญาตเชิญอย่างเป็นทางการได้ไหม
ได้ ได้ครับ
60 Day Challenge ของเราเนี่ยอีกไม่นานข้างหน้าเนี่ยจะกลายเป็นระดับประเทศที่WOODYบอกคุณผู้ชมไว้
ครับ ครับ
ก็คือเราให้ทุกคนทำพร้อมกันทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย
ครับ
การดูแลการกินเอางี้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาร่วมกันเลยดีกว่าตั้งใจใช้ชีวิตจากนี้ไป60วัน
อืม
น่าจะเริ่มเดี๋ยวผมจะติดต่อพี่ไปอีกทีนึงแต่ว่า
อืม ครับ
น่าจะเริ่มประมาณต้นมิถุนายน จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งประเทศ
คือผมกลับมาคิดแบบอย่างที่เห็นด้วยกับคุณว่าต่อจากนี้ไปเราอยากจะอย่างแจ็คอย่างหลายๆคนตอนนี้มาหันมาเห็นเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญผมก็คิดว่าถ้าสมมติอย่างผมอย่างแจ็คหรืออะไรเงี้ยทำได้
อืม เออ ครับ ครับ อืม
คนในประเทศใครก็ได้
ครับ
ไม่เราเห็นภาพไงว่าให้กล้องถ่ายนิดนึงตรงพุงของพี่หอยผมคิดว่าภายในสิงหาคมมันเกิดขึ้นได้
ทำได้หมด
อืม
อืม
มันเกิดขึ้นได้
ซิกแพค
เพราะแอปพลิเคชันที่เรามีการเตรียมไว้เนี่ยมันจะช่วยให้พี่เนี่ยสร้างสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ต้องมีวินัยพี่หอยเนี่ยเริ่มที่จะเข้ายิม
อือหือ
มากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ครับ
แต่60วันนั้นผมอยากให้พี่เข้าแบบเต็มที่ทุกวัน
อืม
สุดยอดสุดยอด
เย่รอดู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 
กำลังใจสำคัญสุดสู้ๆนะพี่เรื่อง
นะ
รอดูค่ะ
ความรักเดี๋ยวก็มีเข้ามาเองครับ
ว่าตั้งผู้หญิงไว้ก่อน
อืม
สีลิต้าจัน
วางไว้ก่อน
อันนี้ซีลิต้าซีลิต้า
ไอลี่
ซีลิต้า
ป่านนี้
โอ้ย
พักก่อนพักก่อน
ซีลิต้า
สะดุ้งเฮือกฮะสะดุ้งเฮือกลิลลี่หาแต่ละคนนี่โอ้
แล้วที่ซีลิต้ามีแฟนแล้วหล่ะทีนี้หาคนอื่นไหม
ก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน
เอ
อ่ะ
นะฮะหาแรงบันดาลใจไปเรื่อยๆแล้วกัน
โอเค
อ
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใครก็คบกับแจ็คแล้วกัน
เดี๋ยว
โอ
เออแล้วกิน
้ตายแล้ว
เอาให้ผมจูบตูดคุณให้ได้ก่อนมีซิกแพคไวๆ
กันเอง
อย่า
ก่อน
เอาเป็นว่าขอ
ลืม
ได้
เป็นกำลังใจให้พี่หอย
ครับครับขอบคุณ
ขอให้มีภรรยาในเร็ววัน
คุณไม่มีหรอกจริงๆอ่ะ
นะคะ เดี๋ยวต้องมีพี่หอย
แต่
ช่วงนี้ก็เจอคุณหอยได้ที่ร้านนั่งเล่นนะครับฟังกี้
ครับ
แล้ว
ฮะตรงมุมธงฮะ
เดี๋ยวพี่หอยจะอยู่ต่อไหมคะจนจบรายการหรือว่าจะกลับเลยอยู่ต่อไหมคะทีมงานให้อยู่ไหม
อะไรแล้วแต่คุณนะฮะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้ว
ทีมงานบอกไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ให้กลับไปเถอะ
ได้ให้กลับไปเถอะกลับไป
อ๋อ
สัญญาแล้วนะฮะ
ครับ
60 day challenge
yes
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 เดี๋ยวจะรอดูขอบคุณพี่หอยนะคะ
สู้ๆพี่สู้ๆครับพี่หอยครับ
ยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่หอย
นะครับขอบคุณ
ะ
ครับ
คนที่ให้กำลังใจด้วยครับขอบคุณมากๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ Real Time กดนี่เลยค่ะ Subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย